ตอนแรกมีการ complain ในแบบช่องทางโซเชียลอะไรเงี้ย หนูก็เอามาปรับหมดนะ จนได้เป็นแบบเนี้ย กว่าจะได้เป็นแบบเนี้ยก็ใช้เวลาอยู่พี่ หนูบอกได้เลยว่าแบบเป็นเจ้าแรกเลยแบบไอตัว homemade icing อะค่ะทำเองหมดเลย ปั่นเองหมดเลย ไม่มีขายตามท้องตลาด อยากกินโดนัท homemade สไตล์ญี่ปุ่น อย่าลืมแวะมาที่ร้านเป็นรูโดนัทบางแสนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ เป็นเจ้าของร้านเป็นรูโดนัทบางแสนค่ะ จุดเริ่มต้นก็แต่ก่อนหนูเป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานต้อนรับที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบช่วงโควิดนั้นแบบ peak ๆเลยแบบที่เขาแบบเอาออกกันเยอะๆอะไรเงี้ย หนูก็โดนเพราะว่าหนูแบบเพิ่งเข้าเองไงแบบไม่ได้อยู่มานานอะไรเงี้ยใช่ ก็พอให้ออกหนูก็อยู่เฉยๆอะไรเงี้ยก็ หาเสื้อผ้ามาไลฟ์สดขาย ขายนู่นขายนี่กับเพื่อน มันมีอยู่วันหนึงแบบรู้สึกว่ามันเริ่มไม่รอดแล้วไง หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบหนูควรหาอะไรทำอะไรเงี้ย ก็เลยแบบนอนๆอยู่ไม่สบายเปิดไปเจอแบบโดนัทก็เลยแบบมันเหมือนมันเป็น inspire ขึ้นมาแบบอยากทำโดนัทอะไรเงี้ยก็เลยแบบเริ่มเปิดเดือนเมษายนนี้เพิ่งครบปี ตอนแรกหนูไม่ได้ขายดีตั้งแต่แรกนะพี่เริ่มแรกก็มาตั้งแต่แบบ 20-30 กล่องอะไรเงี้ยตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูก็คุยกับเพื่อนแล้วแหละหนูจะมีเพื่อนอีกคนนึงช่วยขายแบบมาตายเอาดาบหน้าด้วยกันอะแล้วแบบว่าโอเคแค่ถ้าทำได้วันละ 30 กล่อง 40 กล่อง 50 กล่องเนี้ยอยู่ได้แล้วเดือนหนึ่งตอนแรกก็เปิดเป็นร้านเล็กๆเนี่ยแหละค่ะพี่เล็กๆแบบเพราะหนูก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะขายดีอะไรเงี้ยแค่แบบมีที่ทำแป้งแล้วก็มีที่ทอดก็คือโอเคแล้ว แต่พออยู่มาวันนึงก็แบบไปลงเพจอะไรเงี้ยแชร์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอยู่ดีๆแชร์นั้นมันก็ติดไปเลยอะแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ยมาจนทุกวันนี้อะไรเงี้ยพี่จุดเด่นเหรอพี่ความนุ่มอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หวานน้อยแล้วก็ลูกค้าชอบบอกว่าโดนัทหนูมันไม่เหมือนโดนัทอะ มันเหมือนกินขนมปังอะไรนุ่มๆอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็เลยติดใจอะไรเงี้ย หนูบอกได้เลยว่าแบบเป็นเจ้าแรกเลยแบบไอตัว homemade icing อะค่ะทำเองหมดเลยปั่นเองหมดเลย ไม่มีขายตามท้องตลาดอะไรเงี้ยพี่ แต่ละอันก็อันนี้จะเป็นน้ำตาลไอซิ่ง อันนี้ช็อกโกแลตไอซิ่งค่ะ แล้วก็มันม่วงไอซิ่งแล้วก็เป็นชาเขียวมัทฉะ ตอนนี้หนูขายกล่องละ 70 มี 5 ชิ้นค่ะ เพราะหนูไม่อยากลดคุณภาพไงเมื่อแบบต้นปีที่ผ่านมาคือแบบ ขึ้นทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยหนูแบบจำเป็นต้องแบบ บอกลูกค้าลูกค้าก็เข้าใจใช่ลูกค้าบอกได้เลยจะเอาอันนี้ล้วนจะเอาอันนี้ผสมกันจะเอา3รสอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะ อุปสรรคเหรอพี่น่าจะตัวร้านเนี่ยแหละพี่ที่ทำให้เหมือนแบบ ขายยังไงก็ไม่พอลูกค้าก็จะแบบเริ่มบ่นแล้วรอนาน เริ่มมีการ complain ในแบบช่องทางโซเชียลอะไรเงี้ยหนูก็เอามาปรับหมดนะ จนได้เป็นแบบเนี้ยกว่าจะได้เป็นแบบเนี้ยก็ใช้เวลาอยู่พี่ หลังๆลูกค้าจะรู้ด้วยพี่ว่าแบบว่าถ้ามาอย่างเงี้ยสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวพี่มาเอาโทรมาอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือจันทร์ถึงศุกร์หนูรับจองเขาก็จอดปุ๊บเราก็เอาลงมาให้เขาได้เลย แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี้ยลูกค้ามาต่อแถวซื้อได้เลย มีตลอดมีตลอดเลย ถ้าลูกค้าประจำหนูแบบขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆอะไรเงี้ยบางทีแบบลูกค้าส่งรีวิวมาให้ตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบคอยสนับสนุนกัน แล้วก็ลูกค้าที่ยังไม่เคยมาลองอยากให้ลองมาทานนะคะ ถ้าแบบใครมาบางแสนร้านที่หนูอยู่แบบอยู่ใกล้ๆร้านดังเยอะมากแบบมาเที่ยวร้านหนูด้วยนะ ร้านเป็นรูโดนัทบางแสนนะคะ ร้านอยู่ตรง เส้นหลังม.บูรพา อยู่ตรงถนนเส้นเดียวกับร้านข้าวหลามแม่นิยมกับหอยจ้อแม่วันนา ใช่ เปิด map มาได้เลยค่ะ ถ้ามาบางแสนแล้วอยากกินโดนัทโฮมเมดสไตล์ญี่ปุ่นแบบแท้ๆเลยนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ร้านเป็นรูโดนัทบางแสนนะคะ